สวัสดีจ้ะทุกคนเพราะว่ามาแล้วมาอีกแล้วจ้ามาพบกับแพรวาในช่อง Pajanina ของแพรอีกเหมือนเดิม คลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬจ้ะทุกคนนี่บึงโขงหลงจ้ะอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬพอดีมาทำธุระก็เลยแวะพากันมาจะไป นั่งเรือไปไหว้ปู่อือลือเนาะทุกคนเรื่องชื่อลือชาสำหรับจังหวัดบึงกาฬกันเลยนี่จ้ะเราน่าจะนั่งเรือลำนี้ไปนี่ดูบรรยากาศบึงโขงหลงเราจะนั่งเรือไปราคานั่งเรือก็อยู่ที่ถ้าเหมาลำ ประมาณเท่าไหร่ หกร้อยบาทจ้ะ ประมาณนี้แหละจ้ะนี่แล้วก็ไปกันสี่คนนะทุกคน ถ้าเป็นราคา เอ่อเขาเรียกว่าอะไรราคาต่อคนนี่แพรไม่แน่ใจเนาะแต่ว่าอันนี้แพรเหมาไปหกร้อยบาทจ้ะก็คือจะไปกันสามจะแวะกันสามที่ก็จะมีปู่อือลือแล้วก็มี เกาะอะไรอีกอย่างหนึ่งจำไม่ได้แต่แพรวันนั้นแพรไม่ได้แวะแพรก็เลยไม่ได้มีภาพมาให้ทุกคนดูเพราะว่าน้ำมันท่วมจ้ะอย่างเห็นอย่างที่เห็นในภาพก็คือน้ำเยอะมากตอนนี้บึงโขงหลงเนาะอันนี้ก็จะเป็นตอนเดือน เอ่อตุลาพอไปตอนเดือนตุลาประมาณนั้นจ้ะตอนน้ำหลายๆเลยก็คือนี่แหละจ้ะพอลงเรือแล้วก็จะนั่งเรือไปจ้ะ นี่บรรยากาศรอบๆเรือก็จะเป็นประมาณนี้ก็คือจากจากฝั่งไปหาปู่ก็คือใช้เวลาประมาณสิบนาทีจ้ะนี่สะพานเทียบลงรถอุ้ยนั่นยายดวงล่มไปแล้วหนึ่งกลุ่มจ้ะทริปนี้ก็จะไปกันสอง สาม สี่คนเนี่ยแหละจ้ะ ก็คือ one day trip เลยพอดีเรามีธุระมากันเนาะมางานขาวดำน่ะจ้ะเสร็จแล้วเราก็เออไหนๆก็มาแล้วก็เลยเออมาเที่ยวนี่ก็เดินเข้าไปจ้ะก็คือเดินจะเป็นเกาะเนาะตรงปู่อือลือนี่ก็จะเป็นเกาะแต่ช่วงนี้น้ำท่วมจะดูบรรยากาศฝนตกนี่เละจ้ะเข้ามาถึงก็จะมาซื้อตั๋ว ตั๋วนี่ก็จะคนละยี่สิบบาทจ้ะจ่ายตังค์สกงสแกนเรียบร้อยบรรยากาศเขาบอกว่าถ้าน้ำไม่ท่วมก็จะมีต้นไม้อะไรร้อยปีอะไรให้ดูจ้ะแต่ตอนนี้น้ำท่วมเราก็เลยไม่ได้ดูอะไรเท่าไหร่จ้ะเป็นแบบ หน้าฝนที่ชุ่มฉ่ำจริงๆแต่ดูทางเดินไปนี่จ้ะก็จะต้องนี่เพราะว่าตอนที่มานี่วันนี้ฝนตกแบบ ตลอดทางจ้ะทุกคนตกแบบไม่บรรยะบรรยังในนี่ก็คือน้ำท่วมจ้ะเขาบอกว่าองค์ปู่ก็มีน้ำท่วมเหมือนกันก็จะดูจากบรรยากาศก็คือแบบนี้จ้ะถ้ามาหน้าแล้งก็คงจะแห้งกว่านี้ก็คงจะเดินสนุกสบายกว่านี้เนาะนี่บรรยากาศข้างในทุกคน ตากล้องฉันก็จะถ่ายให้ดูบรรยากาศรอบๆนี่จ้ะองค์ปู่อือลือเนาะก็เข้ามาก็มีชุดบวงสรวงแต่ชุดบวงสรวงนี่เราก็บูชามาจากฝั่งเลยจ้ะเพราะว่าตรงนี้ไม่มีให้บูชาเนาะ ที่ตรงเรือเขาก็จะแนะนำนะจ๊ะว่าให้มีอะไรมีอะไรทำอะไรยังไงเงี้ยอันนี้ก็คือเราจะมาไหว้กันเลย นี่มาตอนเช้ามากนะพมาถึงนี่ประมาณแปดโมงกว่าจ้ะเพราะว่าถ้าสายกว่านี้คนจะเยอะมากแต่ก็เลยเลือกที่จะมาแต่เช้าเนาะเพราะว่าเราจะไปธุระกันทางอื่นต่อได้จ้ะนี่จ้ะมาถึงก็จะทำการเริ่มพิธีไล่มนต์ขอพรจ้ะนี่บรรยากาศข้างในจ้ะ สำหรับปู่อือลือนี่อย่างที่เพชรรับรู้ข่าวสารมาก็คือว่าเป็น มาขอพรขอโชคขอลาภอะไรเงี้ยการงานสุขภาพครอบครัวก็คือขอได้หมดแล้วทุกองค์ก็จะมีหน้าที่ของท่านจ้ะพึ่งเจ้าหน้าที่ข้างในเขาก็จะเป็นคนบอกเองว่านี่องค์เขียวนี่สำหรับเรื่องนั่นองค์ดำนี่สำหรับเรื่องนี่องค์ขาวถ้าอยากได้เรื่องอะไรไปขอตรงองค์นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนั้นนี่ฉันก็ไหว้เสร็จแล้วฉันก็ขอพร นี่ดูสภาพน้ำรอบๆทุกคนก็จะเดินได้ไม่ทั่วหรอกจ้ะเพราะบางที่มันมีน้ำท่วมจ้ะ ก็อย่างว่าเป็นทริปที่เราไม่ได้ plan เลยแล้วก็คือตั้งใจ มาทำธุระอย่างอื่นแล้วเราก็เลยอุ้ยมาถึงแล้วเราก็เลยมาขอมาหาหลวงปู่มาหาองค์ปู่เนาะอันนี้ก็จะเป็นพราหมณ์ที่เขาอยู่ในนั่นเนาะทุกคนเขาก็จะทำพิธีให้แบบไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะก็คือเขาก็จะทำให้เราสวดให้เรานู่นนี่นั่นแนะนำเราแต่ว่าเขาก็มีการให้บูชาองค์เหรียญอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราไม่บูชาแล้วก็ ไม่เป็นไรจ้ะเขาก็ปกติเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้บังคับเราเนาะเออประมาณนั้นทีนี้เขาก็จะสวดให้สวดแบบโอ้โฮยาวเหยียดเลยทุกคนสวดแบบนานมากแบบร่ายองค์มนต์นู่นนี่นั่นเรียกทรงเรียกทรัพย์เรียกงานเรียกการกำจัดอุปสรรคอะไรต่างๆนี่ก็สามีฉันก็เอาด้วยกันเหมือนกันจ้ะ อันนี้ก็จัดไปเลย ก็คือคาทงคาถาอะไรมาเต็มตรงนี้ก็คือพราหมณ์น่ารักมากจ้ะอันนี้ก็คือแบบโอ้พูดเก่งมาก นั่นแหละ ก็ ถือว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นสถานที่ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรที่พึ่งพาทางใจอะไรงี้เนาะเวลาสำหรับคนเนี่ยอันนี้ยายดวงก็ ขอพรจะขอโชคขอลาภก็จะมีเป็นองค์ไหนที่ว่าอย่างที่เพชรบอกจ้ะว่าท่านก็จะ ชี้บอกว่าองค์ไหนองค์ไหนสำหรับขอเรื่องอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเพชรจำไม่ได้ดอกแต่ตอนนี้เพราะว่ามันมาประมาณสองเดือนแล้วที่เพชรไปมาเนาะก็บอกเลยว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปดองอะจ้ะทุกคน ถึงได้มีเวลาเอามาพากย์ให้ทุกคนได้ดูนี่จ้ะนี่ขออันนี้เป็นขอโชคขอลาภเนาะจับใครจับได้เลขอะไรก็เอามา <laughs> ก็ไม่บอกกันจ้ะนั่นแหละเสร็จแล้วก็จะเดินชมจะนิดๆหน่อยๆจ้ะไหว้พระทำบุญพูดถึงว่า เราก็ไม่ได้เจาะจงแบบเอาองค์ไหนเราก็ไหว้ทุกองค์นับถือทุกองค์เลยจ้ะนี่เสร็จแล้วก็ไปตีฆ้องจ้ะนี่ฆ้องถ้าน้ำไม่ท่วมก็อย่างที่บอกอะเนาะบรรยากาศมันก็จะโอเคกว่านี้อย่างเงี้ยตอนนี้มันคือน้ำท่วมอันนี้ก็เขาให้ฉันตีฆ้องจ้ะเอาให้ดังๆไปเลยคลิปฉันจะได้ปังๆ คนดูจะได้ผู้ติดตามจะได้มากๆเนาะนี่แหละ เสร็จแล้วก็เดินจ้ะเรือก็จะมาจอดเทียบฝั่งรออีกฝั่งหนึ่งจ้ะเป็นอีกฝั่งตรงข้ามของเกาะเนาะก็คือว่าเขาก็จะบอกนี่เรืออยู่นี่นะจ๊ะมานะจ๊ะอะไรอย่างงี้อืมฉันก็เดินมารอ นี่ๆขึ้นเรือจ้ะเสร็จแล้ว ที่ที่สองนี่ที่ที่ฉันไม่ได้อ่าไปแวะผ่านเฉยๆเนาะ แต่ว่าฉันไม่ได้ลงจ้ะ เพราะว่าน้ำมันท่วมทุกคนอย่างที่บอกนั่นแหละว่าน้ำมันท่วมฉันก็เลยแต่ฉันมาฉันก็ได้ไหว้องค์ปู่อือลือนี่ฉันก็คือโอเค happy แล้วไงก็คือจุดมุ่งหมายสำคัญของเราที่นี่ เรือก็จะพาเราไปนู่นแหละจะไปจุดที่สองซึ่งก็ไปจอดดูเฉยๆก็เลยไม่ได้มีภาพมาให้ดูนี่แต่ว่าจุดที่สาม เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะที่เรากำลังจะไปถึงกันนี่แหละจ้ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เลยพามาเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอ่างน้ำกลางอยู่กลางบึงโขงหลงเลยจ้ะทุกคน ซึ่งพี่คนขับเรือเขาบอกเราว่าเป็นที่ที่ เอ่อเวลามีพิธีอะไรต่างๆเขาก็จะมาเอาน้ำจากบ่อนี่แหละจะไปใช้ในงานพิธีบวงสรวงพิธีอะไรอะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งก็ น่าเคารพอะจ้ะฉันก็มาดูมาขอพงขอพรเอาน้ำลูบหัวถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เขาบอกอะไรก็เชื่อมันแหละเนาะเรามันคนศาสนาพุทธอยู่แล้วเขาบอกว่าให้ทำยังไงเราก็ทำ คือเขาพามาดูเนี่ยจ้ะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็คืออยู่กลางบึงโขงหลงเลยจ้ะซึ่งเราก็ เขาเรียกว่าอะไรเวลาเดินลงไปก็ระวังระวังจักหน่อยนะฉันก็กลัวนะพูดถึงว่าฉันก็ มันอยู่กลางน้ำไงไม่รู้น้ำมันลึกขนาดไหนฉันก็เออเอา เอาน้ำลูบหัวจักนิดจ้ะเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลอะไรต่างๆนานาให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง แต่ว่าก็ขอพรอย่างเดียวไม่ได้นะทุกคนต้องทำงานดาเนาะอย่างว่านั่นแหละเดินสายขอพรแต่ก็จะไม่ทำงานเลยก็ไม่ได้เนาะก็นั่นแหละ ต้องทำงานไปด้วยควบคู่กันไปด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือคอยหนุนหลังเรานั่นแหละจ้ะคอยแบบ เอ่อช่วยให้เราเจริญรุ่งเรืองเป็นแรงเป็นที่พึ่งทางใจเป็นอะไรทางใจเราไปนั่นแหละจ้ะนั่นแหละพอเสร็จแล้วก็ขึ้นเรือกลับจ้ะเพราะว่ามันไปแค่แค่สามที่จ้ะ ประมาณ ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆจ้ะในการขึ้นเรือไปแล้วเขาก็จะพาไปดูสามสี่ที่อย่างอย่างที่เห็นนั่นแหละแต่ว่าสภาพอากาศของเราวันที่เราไปมันก็คือแบบบรรยากาศมันแบบน้ำมันเยอะน้ำมันท่วมเนาะบางที่มันก็ลงไม่ได้ก็เลยไม่ได้เก็บภาพแต่สัญญาว่าจะไปซ้ำแน่นอนบึงกาฬนี่เพราะว่ามีแบบหลายๆที่ที่ยังอยากไปแล้วก็ยังไม่ได้ไปเนาะนั่นแหละจ้ะเสร็จแล้วเรือเขาก็จะเอาเองกลับมาส่งที่เดิมจ้ะเสร็จแล้วเองก็ค่อย ขึ้นเรือขึ้นอ่าค่อยมาขึ้นรถกลับบ้านแต่มาแล้วก็อดไม่ได้นี่จ้ะ เสี่ยงโชคเขาบอกว่าได้ตัวไหนมาได้ตัวไหนมาอะไรเงี้ยอย่างที่เราตอนที่เราไปเสี่ยงโชคกันเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าองค์ปู่นี่แบบ แม่นมากเรื่องโชคลาภอะไรอย่างงี้เนาะเสี่ยงโชคกันอะไรงี้แต่ว่า ฉันก็ยังไม่ได้ตัดสินใจเนาะฉันก็เลย ยังไม่ได้นี่จ้ะก็เดี๋ยวค่อยว่ากันตอน ใกล้ๆหวยออกค่อยไปจัดเนาะนั่นแหละก็ เดี๋ยวจะค่อยมาเล่าให้ฟังว่าได้ตัวไหนอะไรยังไงถูกไหมอะไรอย่างงี้เนาะแต่ปีนี้ไม่ค่อยหมานดอกจ้ะถูกเลขไม่ค่อยถูกหรอกจ้ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวค่อยว่ากันเจอกันคลิปหน้าพาไปเที่ยวไหนก็ค่อยฝากติดตามเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ไปว่าเด้อจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย